ช่วงนี้ได้เวลามาติดตามสรุปข่าวเศรษฐกิจและความเคลื่อนไหวในแวดวงตลาดทุนกันแล้วนะคะกับแพรวศินีนาสวัสดิ์ภูลค่ะคุณผู้ชมประเด็นหลักๆที่ส่งผลกดดันต่อบรรยากาศการลงทุนตลาดหุ้นทั่วโลกที่จะพูดถึงไม่ได้เลยก็คือราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกนะคะสร้างความผันผวนให้กับตลาดเป็นอย่างมากโดยเฉพาะตลาดหุ้นของสหรัฐเมื่อคืนที่ผ่านมาน่าจะเป็นครั้งแรกในรอบประวัติศาสตร์เลยนะคะที่เราเห็นการซื้อขายสัญญาน้ำมันดิบล่วงหน้าของสหรัฐปรับตัวติดลบลงไปถึง55เหรียญซึ่งมันไม่เคยเกิดภาพแบบนี้ขึ้นแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็ไปกดดันต่อบรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นในกลุ่มพลังงานก็ปรับตัวร่วงลงนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราเห็นราคาน้ำมันดิบ WTI ที่เป็นสัญญาซื้อขายล่วงหน้าทรุดตัวลงก็คือปิดในระดับติดลบอะค่ะถามว่าราคาน้ำมันซื้อขายล่วงหน้าขายเท่าไหร่บอกลบ32เหรียญก็คือราคาเป็นลบแต่ก็ยังคงมีการซื้อขายกันอยู่ปัจจัยนี้เองนะคะส่งผลกดดันต่อหุ้นในกลุ่มพลังงานแล้วก็ไปบดบังข่าวเชิงบวกด้วยจริงๆเมื่อคืนมีข่าวบวกที่เกิดขึ้นในสหรัฐนะคะเพราะว่าหลายๆประเทศรวมไปถึงสหรัฐเองเขาเตรียมจะผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์ในหลายๆพื้นที่สภาคองเกรสก็ใกล้ที่จะบรรลุข้อตกลงในการปล่อยสินเชื่อรอบที่2ให้กับนักธุรกิจรายย่อยที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 นี่คือ2ประเด็นบวกแต่พอเจอข่าวราคาน้ำมันเข้ามาก็เลยกลายเป็นว่าดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กนะคะปิดตลาดติดลบไปเกือบ600 จุดแล้วก็กดดันบรรยากาศหุ้นในภูมิภาคเอเชียด้วยค่ะ มาต่อกันที่ข่าวสารความเคลื่อนไหวในบ้านเรานะคะว่าด้วยเรื่องของเงินเยียวยา 5,000 บาทซึ่งก็มีจำนวนผู้ที่เข้าไปลงทะเบียนในเว็บไซต์ www.raomaitingkan.com ประมาณ 23 ล้านกว่าๆแต่ว่ามีผู้ที่ได้รับสิทธิ์จริงๆเนี่ยประมาณ 10 กว่าล้านรายซึ่งคุณลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังค่ะบอกถึงความคืบหน้ามาตรการเยียวยา 5,000 บาทมีผู้ลงทะเบียนเข้ามาณวันที่ 17 เมษายน 23 ล้าน5แสนคนในจำนวนนี้นะคะมีกลุ่มผู้ผ่านเกณฑ์ 4 ล้าน2แสนคนกลุ่มนี้ได้รับเงินโอนเข้าบัญชีไปแล้ว 3 ล้าน2แสนคนคิดเป็นเงินประมาณ 16,000 ล้านบาทกระทรวงการคลังเขาก็เร่งโอนเงินนะคะซึ่งก็เตรียมโอนให้ครบภายในสัปดาห์นี้ส่วนกลุ่มที่เขาจะต้องขอข้อมูลเพิ่มเติมก็มีอีกประมาณ6ล้าน3แสนคนสุดท้ายมีคนที่ไม่ผ่านเกณฑ์แบบไม่ผ่านจริงๆเนี่ยประมาณ10ล้าน6แสนคนซึ่งหน่วยงานเขาก็ได้ส่ง SMS แจ้งผลการคัดกรองไปแล้วนะคะ4ล้าน7แสนคนส่วนที่เหลือทั้งหมดที่ตอนนี้อาจจะยังไม่ได้รับ SMS ยังไม่ต้องตกใจเขาจะแจ้งให้เสร็จสิ้นภายในสัปดาห์นี้ก็รอดูนะคะว่าในสัปดาห์นี้ท่านจะได้รับ SMS หรือไม่ค่ะ มาดูกันต่อนะคะที่อีกหนึ่งเรื่องที่มันเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเราทุกคนนะคะนอกเหนือจากค่าไฟที่ดูจะแพงขึ้นแล้วน้ำมันเนี่ยลดลงถูกลงมาหน่อยแต่ว่าก็ไม่ค่อยได้ไปไหนรถก็ไม่ค่อยได้ขับอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญก็คือเรื่องค่าโทรศัพท์มือถือเนี่ยแหละค่ะล่าสุดนะทางกสทช.เนี่ยก็อยากจะเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ก็เลยพูดคุยกันค่ะกับบรรดาผู้ให้บริการเครือข่ายนะคะหรือโอเปอเรเตอร์ทั้ง 5 รายแล้วก็ได้ข้อยุติออกมาว่าจะเปิดให้ผู้ใช้บริการโทรฟรีทุกเครือข่าย 100 นาทีนะคะเป็นระยะเวลา 45 วันโดยจะเปิดให้กดรับสิทธิ์ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 15 พฤษภาคมกดเลขอะไรกดดอกจัน 170 ดอกจันตามด้วยหมายเลขบัตรประชาชน 13 หลักคุณผู้ชมแคปหน้าจอไว้ก็ได้นะคะจะได้เอาไปทำตามได้ถูกซึ่งเลขบัตรประชาชนจะต้องเป็นเลขบัตรประชาชนที่มีการลงทะเบียนซิมนั้นๆนะคะแล้วตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกดอกจัน170ดอกจันเลขบัตรประชาชนสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกค่ะซึ่งท่านสามารถใช้งานได้ทันทีหลังจากได้รับ SMS ยืนยันนะคะนี่ก็เป็นมาตรการที่ทางกสทช.อยากจะช่วยเหลือผู้ที่ใช้โทรศัพท์มือถือทุกเครือข่ายค่ะมาดูกันต่อนะคะอัปเดตกันหน่อยถึงสถานการณ์ของผู้ว่างงานในประเทศไทยค่ะโควิด -19 นี้ส่งผลกดดันต่อภาพรวมเศรษฐกิจต่อเนื่องมาตั้งแต่ปลายเดือนมกราคมจนถึงปัจจุบันแล้วก็อาจจะลุกลามไปยังอนาคตนะคะ SCB EIC เขาออกมาคาดการณ์และประเมินสถานการณ์ว่าอาจจะมีผู้ว่างงานเพิ่มขึ้นอีกราวๆ 3-5 ล้านคนซึ่งนี่ถือเป็นระดับสูงสุดนะคะนับตั้งแต่มีการเก็บข้อมูลมาซึ่งก็เป็นสิ่งที่หลายๆหน่วยงานก็กำลังพยายามเร่งแก้ไขเพื่อจะบรรเทาผลกระทบแล้วก็พาประเทศพาประชาชนก้าวผ่านวิกฤตในครั้งนี้ต่อไปค่ะ นี่ก็เป็นประเด็นความเคลื่อนไหวในแวดวงเศรษฐกิจทั้งในและต่างประเทศนะคะที่นำมาฝากคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงนี้ไปติดตามอัปเดตประเด็นข่าวสารด้านอื่นๆกันต่อเลยค่ะ